ยังกินพิซซ่าติกินมาม่า <laughs> ก็ยังไข่ บ่เป็นสั่งแก๊บพิซซ่าเด้ <laughs> เอามาม่าโดนๆกินแซ่บเด้ล่ะ
เดี๋ยวปล่อยไปถมผู้เดียวเนาะ ถมทั้งใต้อยู่ไม่จม
อันเพิ่นว่ามื้อใดเอ้ยปีใด ฝนดีก็สิหนาวดีแม่นบ่
ครับ
แม่นแนวนั้นบ่ แล้วก็สิร้อนคักแม่นบ่
มันนั่นตัว มัน เกี่ยวกับสงกรานต์คือกันเลยสงกรานต์
ค่ะเป็นได
ถ้าเกิดวันอังคารนี่ยาวเลย
เอาเหรอ
เออ ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี่
สงกรานต์เอามื้อใดนับเป็นมื้อใด
เดือนห้า
14 15 16
เดือนห้า เริ่มเดือนห้าออกไม้คำนึงเดือนห้า
ออกไม่คำนึง คันเป็นวันอังคาร
ถ้าเป็นวันอังคารฝนบ่ดี
ฝนบ่ดีโอ้ยสิได้
แต่ว่า ปีนี้วันอาทิตย์
ปีนี้วันอาทิตย์ ก็เลย
เขาเจ้าเลยบอกว่าผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าบอกมาว่าดำทั้งพ้นก็ได้กิน
โอ้ยดำทั้งโพ้นก็ได้กิน ตายคักๆมื้อนี้แล้วคนอยู่ลุ่มเด้
คนอยู่ลุ่มก็ได้คือกันแต่
บ่ท่วม
บ่ได้นั่น
บ่ท่วมเตะบ่ท่วมเตะ
บ่ท่วม
โอ้โอ้โอ้ปีนี้ฝนดีฟ้าวเฮ็ดนาคันซั่น โอ้ยคำโบราณนี่ต้องรักษาไว้เด้ ถ้าวันอังคารฝนสิแรง
วันอังคารนี่เก็บเสื้อผ้าไปทำงานกรุงเทพโลด
อันไหนก็คำหนึ่งอิหยังก็
เอาไม้คำหนึ่ง
ออกไม้คำหนึ่งเดือนห้า ออกไม้คำหนึ่งคำว่าออกไม้นี่คือหยัง
คือว่า ออกไม้คำหนึ่งเดือนห้า
แฮมบ่แฮมหรือขึ้น
ขึ้นครับ
ขึ้นเนาะอ๋อออกไม้คือขึ้นเนาะ อ๋อแฮมหนึ่งคำ เดือนห้าถ้าเป็นวันอังคาร
เดือนห้า
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ถ้าเป็นวันอังคาร
ถ้าวันอังคารนี่
จะแล้งเก็บเสื้อผ้าทำงานกรุงเทพ ไปเอาโควิด โอ้ปีนี้ฝนดีปีนี้ฝนดีคันสันโอ้สิได้จื้อไว้คำโบราณ
มาทางนี้ยังพี่ ง่วง
ย่านบ่โควิดย่านบ่จ้าย่านโควิดบ่ ย่านโควิดบ่
ธรรมดา
บ่ย่านแล้วเนาะ แปลว่าเฮาเก่งแล้ว
ต้องตายนั่นล่ะ ตายทุกคน
มันบ่ได้ไปเที่ยวนำเขา มาแต่บ้านเจ้าของ แล้วก็ไปบ้านเท่านั้น
เขาบ่ได้ไปไสว่าติ
เมื่อคืนนี่ฟังข่าว
แม่น แม่นอยู่ค่ะ
หนองบัวลำภูเด้ สุวรรณภูมิ
ผู้ใดถามว่า โอ้ย เผาแล้วเจ้าบ้านนี่
แต่ว่าแกมาแต่ไกลอยู่ แกมาแต่พุ้นล่ะ ขี่เครื่องบินนกแอร์ไปลงอุดร ลงไปนั่นไปนี่อยู่
แต่ว่าถึงเครื่องบินก็บ่ได้ติดกันเด้ค่ะ เพราะว่าอากาศในเครื่องบินมันดีเด้
อันนี้อยู่
มันบ่ได้ติดกันง่ายๆ บ่ซั่นเขาก็ติดกันหมดแหละ
บ้านตากแดดน่ะ ยิ่งไปนั่นน่ะ ไปสมุทรสาคร
ค่ะ
กลับมาก็มาติดลูกเจ้าของ ติดแม่เจ้าของ
โอ้ แฮง
ครอบครัวเลย
แฮงอีหลี สมุทรสาครนี่แฮงอีหลี
ไปสังสรรค์หลาย
แฮงอีหลีค่ะ
เอาบ้าง
แฮงอีหลี ผู้ใดไปมานี่แม่นหมดเลย
สมุทรสาครน่ะ
เออ แม่นอีหลีค่ะ แฮงอีหลี แต่รู้ตนเขาเจ้าอยู่
ซึ่งนี่ก็ว่าสิไปขายอยู่พัทยาเนี่ย ไปอยู่ว่าเนาะ จะไปขายพุ่นนั่นดอก
เบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อน
เจ้าได้ไปเอาลอตเตอรี่ความมันกับเขาบ่ กับอีนั่นบ่
เบรกไว้ก่อน
ไปเอา
ว่า
ท่วมกันบ่พี่
ต้องมาแล้วพี่ใด
ที่เปลี่ยน
เอ้า มันบ่ได้ไปขายลอตเตอรี่หรอก
ขายลอตเตอรี่ในเจ้าเป็นผู้จักจักมัน
ผู้จักเดียว
เอาไปเบิ่งใกล้สิไล่หนีถึงว่า เดี๋ยวบ่แพ้ขายไว้ไล่หนี
เสียเดียวต้องหันเขาบ่ได้ไปใส่นอนเดี๋ยวอยู่บ้าน
โอ้ บ่น่าไว้ใจมันเลยนี่
มันน่ามันก็จะไว้ใจ
มันเป็นเมืองเลยก็มีเนาะ
โอ้ย หลายตัว
โอ้ย ไปหลาย ไปหาเมียไปก็ดอก อย่าไปเล่นไฮโล อย่าไปเข้า อย่าไปพวกไฮโลหลายฟังดอก เล่นแต่ไฮโล
ปากผู้ใหญ่หยัง ผู้ชม ต้นมันลวกขาผัวแม่
เอ้า อีหยังมะนาวเตะ มะนาวก็เลยลวกกันบ่
เอ้า มันนั่นมันเป็นดอก
สักเป็นดอกเย้คนนั้นเป็นน่ะ
นั่งลง นั่งลง เขาจะอาบน้ำอยู่เลย
น้ำฮ้อนหดกันเลยเตะ
น้ำฮ้อนหด หนาว
ลวกก็ได้แต่หม่องลวกแล้ว หม่องบ่ลวกก็เย็นจ่อยๆ คือเก่า เพิ่นว่า
ใช่อยู่ในรถ ให้เดี๋ยวแกให้ผัวตกรถ
บอกกูไป พูดแล้วให้ผัวหงายหลังลง
เรื่องเล่าหลายเนาะ เมียกับผัวนี่เนาะ
เอาสาวว่านบ้านคนงามเด้ ไปสู้หลาย เนี่ยคนก่อนรวมเลย โอ้ย บ่เก่งคนเดียว เดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาล การใส่แอวเลยเหรอ ถาวร มันคนงามทั้งตัว
โอ้ ได้ก็ได้กำอยู่ของนั่นล่ะ ตัวมันไปตัว เรียนไปตามกำนี่ล่ะ
เนี่ยเอาละไปเลย
ของได้กำมัน
ว้าว